เยลลี่ลูกกระตาครับผม นี่ เท่าไหร่นะตัวเองลูกละ25 บาทใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ที่ลาซาด้า <laughs> เป็นเยลลี่นิ่มๆอ่ะ อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวจังเลย
นุ่ม
นุ่มไหมลองไหนลองกัดดิลองกัดดิกัดให้หน่อยดิ กินทีละหน่อยเอออร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อย
เป็นไงบ้างอ่ะ ไหนลองชิมบ้างดิ เปรี้ยวนะเปรี้ยวๆไหม อู้ กัดกิน เคี้ยวละเอียดหน่อยนะ นี่มีหลายสีด้วย มีสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีเขียวอีกแล้ว โอ้มีเส้นเลือดด้วยนะเนี่ย
อืมทำไมมีเส้นเลือดเส้นอะไรด้วย
มีเส้นเลือดด้วย มีลูกตาดำด้วย น่ากลัว นี่ให้มันคู่ตัวนี้นี่มันคู่ตัวนี้น่ากลัวเลยเนี่ยกีตาร์ กีตาร์วางไว้นี่วางไว้วางไว้ตรงนี้วางไว้นี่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  หือเอาใส่ไว้ลูกใส่ข้างใน ยี่ นี่กลัว ไหนไหนลูกตาหาย เอออุ้ยเข้ากันเลยอ่ะ อุ้ยหน้ากากตา อุ้ย มาวางตรงนี้วางโอเคโอเคโอเค นี่ หน้ากากตาหล่นออกมาเนี่ย บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> กางเกงไม่ยอมใส่ ร้อน